แต่งรอบ 2 ลุ้นทายาท เปิดเรือนหอวู้ดดี้ วุฒิธร ลุ้นทายาทคนแรก วู้ดดี้ วุฒิธร เมื่อพูดถึงชื่อนี้นาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จัก สำหรับพิธีกรมากความสามารถที่ดูชีวิตจะสมบูรณ์แบบไปทุกด้าน และที่น้อยคนจะรู้ว่า วู้ดดี้ วุฒิธร เป็นลูกของเปี่ยมศักดิ์ มิลินทจินดา เอกอัครราชทูตไทยประจำอาเซียนคนแรก ปัจจุบันเป็นรองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ และตาบทิพย์ มิลินทจินดา และมีศักดิ์เป็นหลานอาของวรายุทธ มิลินทจินดา ผู้จัดละครโทรทัศน์ของช่อง 3 และในปี 2547 วู้ดดี้ได้ก่อตั้งบริษัท W Network จำกัด และภายหลังในปี 2552 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท Woody World Television จำกัด ผลิตรายการโทรทัศน์ที่มีชื่อเสียงในปัจจุบันได้แก่รายการ วู้ดดี้เกิดมาคุย และรายการเช้าดูวู้ดดี้ ทั้งสองรายการออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวี ต่อมาวู้ดดี้ วุฒิธร มิลินทจินดา ออกมาประกาศยุติรายการชื่อดัง วู้ดดี้เกิดมาคุย ที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องถึง 9 ปี โดยจะออกอากาศตอนสุดท้ายในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2560 ซึ่งวู้ดดี้ วุฒิธรเป็นเจ้าของบริษัท 4 บริษัทด้วยกัน คือบริษัทวู้ดดี้เวิลด์จำกัด บริษัทอ้ายเอ๋ยจำกัด บริษัทวู้ดดี้ทอล์ก .com จำกัด และบริษัทบิ๊กอีเวนต์จำกัด ด้วยชีวิตส่วนตัว วู้ดดี้ได้เข้าประตูวิวาห์กับโอ๊ตอัครพล เมื่อปี 2559 ก่อนที่ปี 2565 ทั้งคู่จะประกาศแต่งงานครั้งที่สอง ทั้งคู่เผยว่าทำงานด้วยกันก็มีเรื่องเถียงกันบ้าง แต่ก็มีวิธีให้ต่างฝ่ายเข้าใจกัน ส่วนเรื่องลูกที่เคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่าอยากมี ตอนนี้อยู่ในช่วงโน้มน้าวโอ๊ต ตนเชื่อว่ามีลูกจริงจะสามารถให้ความอบอุ่นกับลูกได้ ตนเองพร้อมมากเลย แต่ด้านโอ๊ตยังค่อนข้างกังวลเรื่องของกฎหมาย คิดไม่ตกว่าจะเลี้ยงลูกยังไงให้ดี แต่หากกฎหมายผ่านเมื่อไหร่จะมีลูกวันนั้นเลย ส่วนเรื่องคำถามที่คนตั้งคำถามว่าเด็กจะคิดหรือไม่ที่มีพ่อสองคน วู้ดดี้ลั่นทั้งคู่คิดว่าจะมอบความรักให้เต็มที่ มั่นใจว่าเด็กจะเข้าใจดี